นลงไปในคลองวะคบก็ไม่ได้สักตัววะ แม่เอ้ยมาดูคลองไม่รู้ตอนใดควายเด็กเราไม่ไปให้เลี่ยม คุณเราไว้เลี่ยมสักมันปลายเบ็ดแล้วไปปักไว้ให้ตั้งน้องแล้วปลักมึงลงไปในเปรตนะ แม่เอ้ยแม่ กิดบาบากลั่นกูจอบดำการ เออตีตำปลือมึงก็เวโยบานใจก้าวใจผู้ว่าเรารับมาตึงเรือนนี้ได้กินข้าวไหมยังแต่หม้อโปร อีเบือนี้ตาเก่งไม่หนาแหละข้าวก็ไม่อุ้งให้พวกกิน แกตายเลยไปไม่ใจเย็นแต่ยังโจบกันกับเก่ง ก็เราเล่นพอเป็นกาใจกาใจเลยไปว่าเจ้าลบหลุงอีกวันก็เนื้อ ใช่กาใจเลย เดี๋ยวได้จ้องคนอีเป็ดนู่เหล่าเมียไอ้เคยนู่ เออแล้วแม่เอ้ยแม่เล่นกันแก่ตาย อืมแล้วเมียกูก็จำไกลนั้นกูปรุงจะเลียตาม ซอยอย่าไหนก้อยต้นไม่รู้จี วันคนพอทำตายเออเล่นเก่งพอทำตายหนังตั้งวงพอทำตาหนังโยงเมียกูดังขึ้นว่ายว่ายต้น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  บูเล่นเก่งอย่างว่ามันต้นวุ่นไม่เล่นเลวแล้วใจแกมดังมันใจป้าน่ะไม่เอาตาเก้าไว้เนยอ๋อ ต้นแล้วอยู่ใจเนี่ย อืม ลูกที่คุณและน้องยังไม่รู้ไรพืช
ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
ก็กูมีหน้าที่จะต้องทำดูแลน้องกันดีค่ะ แล้วก็กูมีหน้าที่จะต้องป้าคืน มึงมีหน้าที่ตักน้ำใช้โอ่งนะเพราะเป็นนี้พวกแกเรามาตายปัญหาแค่กันว่า ถ้าสมมติว่าเคยแพ้คนนั้นตักน้ำขันป้าคืนขัน ถ้ากูแพ้ถ้ามึงแพ้มึงตักน้ำขันป้าคืนขัน แต่ถ้าว่าสมมติกูชนะถ้ามึงนะกามึงตาแต่ป้าคืนกูตักน้ำเอง เฮ้ย ให้มันหยุดตีตั้มวิตี มึงบอกกันดีมึงฟังไงก็ใช่นะ มึงฟังเลยคิดกันคือตอนเดียวถ้ามึงแพ้กูอย่ามามึงตักน้ำกันป้าป้าคุยกันถ้ากูหนามึงตึงมึงป้าคืนกูตักน้ำเองมึงไม่ต้องเหนื่อยแล้วเออ ไม่เหนื่อยแรงกูทำสิ่งเดียวเหรอ ตายมาเร็วๆตายนะ กูตายไอ้ไอ้เออ กูตายว่ากูเป็นหนังหนังรานาอันแดงนึงเออหนังรานาอันแดงนึงกูตั้งเหล้าดีมาขวดนึงก็ก็คิดกลมละที่ร้อยบาท รีกลมที่ร้อยเออตึงหมูทอดจานหนึ่งแปดสิบ ต้มยำหม้อหนึ่งร้อยยี่เท้ากับกี่บาท เหล้าดีที่ร้อย หมูทอดแปดสิบแปดสิบที่ร้อยแปด ตึงเหล้าแต่ตึงกระต้มยำร้อยยี่ร้อยยี่ เท้ากับหกร้อยปิด แต่เท้ากับกี่บาทเท้ากับสองร้อย เดี๋ยวที่รอยนู่นไอ้นู่นขาเล่ากูเล่งเท้ากับนี่อ้าว ปัญหาเป็นไรกันแล้ว ตายเลย ตายอะไรนะเออ ตายว่าขนมอะไรเอ้ยจัดอยู่ในประเภทที่ขนมพิการขนมอะไรพิการ ขนมอะไรดม พิการดมกาไก่พิษนุ่มบาพิษ นุ่มดีจำพิษ พิษเดียวนะไม่ตายทีว่าตายก็พิษที ไอ้นุ่มไรพิการนุ่มขมแม่ขมอ๋อเออจริง ตายเลยก็รุ่นตายตายว่าขนมอะไรเอ้ยที่มีลักษณะคล้ายกับรถไฟ ฮะนุ่มอะไรเอ้ยที่คล้ายกับรถไฟที่สุดคล้ายกับรถไฟที่สุดนุ่มอะไรสุดนุ่มจีนยาวๆพิษรถจองพิษตองมวนพิษ นุ่มอะไร